สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุขคนนะครับมื้อนี้ยกผมซองอีสานสไตล์อินดี้ครับพี่น้องครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับเฮาสิมาเบิ่งการจุดบั้งไฟนะครับสูตรปุ๋ยขนาดหนึ่งนิ้วครับพี่น้องครับสร้างที่เฮาครับผมสวัสดีครับสร้างที่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่นะครับสร้างที่กำลังล้างหูเนาะครับเนาะ
ครับมา สะเบิ่งกันครับ
สนามบ้านลาดบรรยากาศดีเลย
อืม
บั้งไฟ ฝนบ่ตก
สร้างที่กันเคยจุดจักบังไหมครับสูตรปุ๋ยบังนิ้วเนี่ยครับผม
โอ้
บ่ครับหัวเฮ็ดบั้งแรกครับ
บังแรกเนาะครับเนาะ
แจ้งคักแน่ๆเนี่ย
มันต้องขึ้นดีครับบั้งแรก
มันต้องขึ้นดีเนาะลองเบิ่งครับพี่น้องสิเป็นจังไดครับ
แม่น ต้องลองเบิ่ง
เบิ่งสนามบ้านลาด
สร้างที่
มาตรฐาน
กำลังล้างหูบังไฟครับ ตอนนี้ หูมอนดีบ่ครับสร้างตีครับ
ม่วนดีครับ
มอนดีเนาะ
สูตรปุ๋ยคือแบบ ฮู้เนียนครับเนียนดี
หูเนียนเนาะ มาเบิ่งกันนะครับพี่น้องสูตรปุ๋ยล้วนนะครับพี่น้องเฮา ข้อปุ๋ย
ฮู้เนียนฮู้นี่ดีครับ
ลำโตปุ๋ยนะครับ แต่ว่ามือหัวนี่จะเป็นขี้เกียจนะครับขี้เกียจผสมมาดนะครับผม ก็ตามสูตรที่พี่น้องใส่สุกคนนะครับขี้เกียจผสมมาดเนาะ
เสียงดีบให้ม่วนดีบให้
เสียงมอนดีนะครับพี่น้องเฮาเนี่ย
ขึ้นจำจำ
<laughs> โอ้เสียงมอนดีครับพี่น้องบุบบับบุบบับเลยครับผม
เอาละครับบัดนี้
ไกลแล้วไหมครับสร้างที่ครับผม
ใกล้แล้วครับนี่สิแล้วแล้วครับ
เสร็จแล้วแล้วนะครับเนาะ
ฝากแนม
นี่นะครับสร้างเกตสวัสดีครับสร้างเกตสวัสดีครับ
ฝากน้ำมันบ่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เขาก็หาผามานี่
โอ้สร้างเกตเฮาพี่น้อง
อะไร
ผามามาผิดอัดหูเหรอ
โอ้หาผามาอัดหูนะครับเนาะ
โอ้ส่งสีเสรถ
ส่งสีส่งใส่รถมาสิ
หาคุ้มมันอยู่ขวาน
ตัวครับ
ขี้ตมอัดขี้ตมอัด
อันนี้มีการเลียบ่ครับสร้างตีครับมีการเลียซิมบ่ครับเนี่ย
โอ้บังหันเด้สร้างเกียร์ซิมเป็นไงครับบังหัน
ไม่กี่เสียมปุ๋ย โอ้ยขี้เกียจ
ลิ้นแตะเปีย โอ้ เสียนี่แรงดีว่าลิ้นแตะเปียเลย
โอ้
กินเปียเลยแหละ
เสียงดี
โอ้
บ่หลาก็บอกไปทั่วทีบเนาะมันซิมบ่ได้สูตรนี่
ได้การอยู่พี่น้อง แห้งครับตัวสุดนี่ ซิมกูไปซ่าลิ้นจ้าตะกี้
ไปพังเงา
สร้างตีกำลังเอียงหูฟังนะครับว่าเสียงใดไปนะครับผม การลองสูตรครับขนาดหนึ่งนิ้วครับอันนี้จะเป็นห่านบังไฟครับพี่น้องเฮาเนี่ย
บ้า
<laughs> ซิมปุ๋ยจ้ะ <laughs> ลิ้นเปียแล้วมื้อแรงกินเขากินเขาคือบ่มีรสชาติเลย <laughs> เออ
สูตรนี้แรงแรงที่ ซ่าลิ้นจวดเลย
นี่นะครับพี่น้องจะเป็นห่านเล็กนะครับเนี่ย บรรยากาศก็ดีครับตอนนี้ถ้าจุดตอนนี้กับบรรยากาศดีแล้วครับถ้าจุดตอนนี้
สุดยอดเลยครับ
จุดอยู่หน้าเถียงหน้าไอเฟรมเนาะข้างวัดป่านะครับพี่น้องมื้อนี้เฮากับบรรยากาศครับขอบคุณสถานที่นะครับเนาะ
ตำแหน่งบ่มีอ่ะตำแหน่งบ่มีอ่ะ
ขอบคุณสถานที่สวยๆงามๆครับพี่น้องปลาเขาก็งามครับพี่น้องมื้อนี้
อ่าบ่มีตำแหน่ง
ศูนย์เรียนรู้
หน้าพี่เฟรมครับเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับเนาะ สุดยอดเลย
เอาครับเอา
โอ้บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องมื้อนี้เฮาไอ้เฟรมนี่ก็จะเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดครับพี่น้องเลี้ยงบักหอย เลี้ยงหนูครับ
เลี้ยงหนูหนูปากแดง
เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา
หนูปากแดง
ลุงปากแดง <laughs> เลี้ยงสุแนวนะครับพี่น้องเลี้ยงจิหรีดนะครับเลี้ยงจิหรีดขายนะครับผม ผู้ใดสนใจจิหรีดนะครับแบบว่าเล่นหลายนะครับพี่น้องสร้างเป็นตันนะครับพี่น้องก็สร้างกันมาได้ครับ <laughs> บ่มีให้เลยครับพ่อตันนะ
แต่บ่มีเหตุติ สั่งได้แต่บ่มีเหตุ
<laughs> นี่นะครับพี่น้องก็สร้างไปพ่อได้กินนะพี่น้องอยู่นี่ก็มีนะครับผมเนี่ยหาโลสิบโลครับ จิหรีดจิหรีดดำ
ส่วนมากไอ้เฟี้ยงมันเราบ่ขายตัว
ฮะ
ส่วนมากบ่ขาย
บ่ขายสิเอาไว้ได้
แม่นกินฟรี
เอาไว้กินฟรี
เอาแจก
<laughs> นี่นะครับพี่น้องเฮา
สังสรรค์เด็กหน่อยฮะ
<laughs> ผู้ใดอยากได้ไปใส่เบ็ดนะครับพี่น้องจิหรีดซิ่งนะครับหรือว่าจิหรีดดำใหญ่นะครับผมพี่น้องอยู่นี่ก็มีนะครับ
พี่จัด
พิกัดทุ่งหน้าพี่เฟรมนะครับขางวัดป่านะครับผมหน้าแม่เอมนะครับเนาะ
บัดไปหยัง
ฮะขางวัดป่าวัดป่าน้องแก่ครับผมขางวัดป่าน้องแก่เนาะ
ไปหยัง อ่า
นะครับพี่น้องเฮา จุดบังไฟครับพี่น้องขอฝนเยอะเบิดปีนะครับผมผมพี่น้องเนี่ย
ว่างหันกันโต
ฝนตกหัวกระโซ่
ชาวบ้านจม
ฝนตกหัวกระโซ่ติ
ฝนตกดีนี่บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ยจุดบังไฟบังส่งเนี่ยจุดอยู่เบิดปีครับเนี่ยเบิ่งแต่เขาข้างหลังแล้วครับนี่งามแห้งครับผม
สูตรปุ๋ยกันเข้ากัน
อันนี้ก็
สูตรปุ๋ยกันปุ๋ยหน่อยปุ๋ยหลาย
เขานี่ก็สูตรปุ๋ยแล้วพี่น้องนะ โอ้งามแห้งครับเข้าปีนี้ก็ได้
โอ้ย ต่อไปก็สิมาเอาลกเอาเขาแล้วไปเฮ็ดมือ
ปุ๋ยหลาย
ปุ๋ย
สูตรปุ๋ยครับพี่น้อง
ปุ๋ยหลาย
โอ้ เขาก็ใส่ปุ๋ยกันเนาะพี่น้องเนาะเอาสร้างตีกันเนี่ยสายซ่อนแล้วครับผมเนี่ย กำลังสิยัดผาครับผม โอ้
ทานนี่ก็ยัดไปน้ำเล่นบ่
แม่นครับผมยัดยัดไปน้ำเลยครับผมแบบว่า ขึ้นไปนั่งฟ้ามันสิปล่อยนะครับเนาะ ปล่อยบนฟ้าครับ ถ้านั่งเถื่อกับบ่ปล่อยดิไปน้ำกันเลย <laughs> เอามาเบิ่งกันครับผม
มาเบิ่งกันครับมาเบิ่งกัน
สร้างตีกำลังเอาขึ้นห้านนะครับตอนนี้
มันก็บ่เห็นแล้วเขาวัดป่ามัน
หักล่ำมันลงทางห้วยเด้อ
พูดใครไปไปตั้งนี้ใครไปน้องแสงไปนี่แม่ มันจังสิบ่มีป่า
โอ้บางเงนะครับพี่น้องขนาดหนึ่งนิ้วครับผมเนี่ย
โล่งๆไว้
ขึ้นตรงๆเลยจวดเลยเออไปทางปีทางปีก็ได้
แต่ว่า คุณคุณได้ มาหอดได้บาน
แล้วขึ้นตรงๆเลยเราไปนี่ขึ้นตรงๆเนี่ย
เอาขึ้นตรงๆเลยเอา
ขึ้นตรงๆเลยเนี่ยเอียงมาทางนี้หน่อยนี่เพราะว่าลมมันนั่นเนี่ย
กลางเพิ่น
โอ้ขนาดหนึ่งนิ้วครับพี่น้องสูตรปุ๋ยล้วนครับผมเนี่ย น้ำหนักครับผมลำตัวบังไฟ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมนะครับ หางกับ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 น้ำหนักหางประมาณสองโลนิดๆครับผมเนี่ย หางขีดกลัวๆครับผม ผัดเทพพยังไปก็สองโลกว่าครับบังเนี่ยครับ
เดี๋ยวเรามีอีกอันหนึง ออนฟดมาอย่างนี้ครับ
จะไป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 
เอาสร้างเกียร์เฮาเอา พี่เนาะ
มันคือแคบแท้
แคบ
มาเนาะ
สิขึ้นหรือบ่ขึ้นนะครับพี่น้องสูตรปุ๋ยล้วนนะครับผมเนี่ย ปุ๋ยล้วนๆนะครับผมบ่ผสมขี้เกียจจักเม็ดนะครับ เอาก็รอเบิ่งตอนสร้างตีกับสร้างเกียร์นะครับแต่งตัวบังไฟบนฐานแล้วนะครับเนาะรอเบิ่งครับ เอาตอนนี้นะครับบั้งไฟเฮากับพร้อมแล้วครับพี่น้องเฮาก็มารอลุ้นกันนะครับผมตอนนี้เฮา สิเป็นจังไดครับผม เอาถ้าเบิ่งกันนะครับพี่น้องเอา เดี๋ยวสินับให้เด้อ
เอามาถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอา
เดี๋ยวจะฝากนะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ผู้โอนอัวนี่ก็โอนอัวดีดี
เดี๋ยวพี่น้องนี่เดี๋ยวเกเร
เป็นไงครับแปลยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียด่าไหม
โอ้
ที่ด่าพี่นั่งนั่งดีเนี่ย
เดี๋ยว เอาครับ
เอาพร้อมไปครับผม
พร้อมแล้วนะครับเนาะ
เอา บั้งไฟลองสูตรนะครับอีสานสไตล์อินดี้สูตรปุ๋ยล้วน พร้อมแล้วขอทีมงานจงโชคดี สามสองหนึ่งไป ไปพี่น้องไป
ไปแม่
โอ้แตกนะครับผม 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 ไปพี่น้องไป
ไปแม่
โอ้แตกนะครับผม
แตกครับพี่น้อง แตกครับ
โอ้
มันเป็นยังวะ
โอ้
บ่ไหวบ่ไหว เทียแรกนะครับผมเนี่ยสูตรปุ๋ยเบานะครับสูตรปุ๋ยเบาครับพี่น้องแตกครับสูตรปุ๋ยเบานะครับเนี่ย โอ้ย
นะแม่ผู้ใดน้ำสากได้ห้าสิบบาทมาโอ้น้ำได้แล้วนี่
โอ้ ก็เป็นจังซี่ครับพี่น้อง นี่นะครับผมผู้ใดหูจักนะครับว่ามันเป็นอีหยังนะพี่น้องคือแตกเนาะโอ
เอา ฮะ
้
คู่เบียดดิ
เออเป็นยังไง
บอบอหูบ่เบียดหูบ่เบียด โอ
อืม้คือเป็นจั่งซั้น
คุณนะ แตกนะครับผมเนี่ย อืม
เลียยูเรีย
โอ้สูตรปุ๋ยบ่ผ่าน
เทียแรกเลยครับพี่น้องบั้งไฟแตกครับผมเนี่ยมุนเอเล่ครับโอ้
เก็บมันไปสนาม
สุดยอดเลย ไปสนาม <laughs> หัวซักหัวความเราไปสนามเลย
เอ้า
อืมบั้งไฟบ่เคยแตกนะพี่น้องเนาะเทียแรกครับผมเนี่ย
บ่เคยบ่เคยแตกว่ะ
อืมนี่มันแตกแล้วนี่
มันเอาจะเริ่มเน้น
บ่หลามันขึ้นอยู่สำนีมันสำนีก็ขึ้น
พี่น้องครับผม ดังตั้มรถ <laughs> แตกครับผมเนี่ย เอาแต่ถือว่าบ่ผ่านครับสูตรปุ๋ยเฮาพี่น้องผู้ใดมีสูตรปุ๋ยดีๆก็แนะนำกันเข้ามานะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าสูตรแบบนี้บ่เอานะครับผมพี่น้องเนาะบ่เอาเด็ดขาดนะพี่น้องเนาะ
บ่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 เล่นบ่เล่นโอ้ย
เอา ก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปบ้างต่อไปนะพี่น้องเป็นจังไดโปรดติดตามครับผมคลิปนี้ขอลาไปพี่น้องบ่ผ่านบ่ผ่านสวัสดีครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย
คอนเทนต์มันค่อยแตกว่ะ
ปัง